ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์คุยกับท่านในวันนี้ ก็เห็นจะเป็นเรื่องราวที่ท่าน ปรึกษากันมาว่า มีที่ แต่ว่า ในการที่จะป้องกันที่ตนเอง ไม่ให้มีผู้บุกรุก ทั้งในแง่ของสัตว์เลี้ยง โคกระบือ รวมไปจนกระทั่งถึงผู้คน ก็พูดง่ายๆว่าไม่ให้มีผู้รุกล้ำบุกรุก และก็ต้องการแสดงขอบเขต ในการที่จะ บอกว่านี่เป็นที่ไร่ที่สวนของเรา มีวิธีการดำเนินการอย่างไร จึงจะทำรั้วสวน ราคาถูกสตังค์และสามารถควบคุมแก้ไขป้องกันสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วย นะครับนี่ก็เป็นประเด็นที่ท่านผู้ฟังได้ปรึกษากันมา คือปกติเวลาเราทำรั้วบ้านเนี่ย ที่มันแค่100 ตารางวา เราก็พอทำไหว แต่พอเราไปมีที่5 ไร่7 ไร่10 ไร่ เวลาจะทำรั้วนั้น มันไม่รู้จะเริ่มต้นทำยังไงเพราะว่าจะป้องกันยังไงไม่ให้คนเนี่ยเข้ามาบุกรุกในพื้นที่ของเรา อ่ะท่านผู้ฟังครับอ้าวคราวนี้เราก็ตั้งประเด็นคุยกันเรื่องรั้ว เราไล่ไปตั้งแต่รั้วบ้าน สมมติว่าต่อให้ท่านจะไปมีที่ทางเยอะแยะมากมายก่ายกองแค่ไหนก็แล้วแต่ ท่านก็ควรจะแบ่งบริเวณหนึ่ง นะฮะเป็นบริเวณเล็กๆที่เป็นตัวบ้าน ที่เราอาศัยอยู่ในบ้านเรียกว่าอยู่อาศัยหลับนอน นะฮะก็อาจจะเป็นบ้านในสวน อย่างนี้ ก็ถ้าเอาเป็นแบบบ้านของคนเมือง เขาก็จะมีการ ทำรั้ว เป็นคอนกรีต นะครับจะเป็นคอนกรีตลักษณะไหนก็แล้วแต่หรือจะเป็นอิฐบล็อกมาก่อมาฉาบอะไรนั่น แล้วก็ เมืองไทยก็อยู่เวลานอนอยู่บ้านก็เหมือนอยู่คุก ก็คืออะไรครับ ไอ้บนยอด ก็ยังกลัวคนมาปีนอีก บางคนก็เอาเหล็กแหลมมาแย่ขึ้นไป หรือบางคนก็ไปเอา แก้วแตกขวดแตกเอามาติดไว้บน ด้านบนเพื่อกันคนไม่ให้ปีนป่ายเข้ามานะครับ อันนี้ มันก็เป็น ข้อ ที่ต่างประเทศบางทีเข้ามาเห็นแล้วเขางง เพราะอะไรครับ เพราะที่ต่างประเทศเนี่ยยกตัวอย่างเช่น หมู่บ้านใน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนเนี่ย จะเป็นบ้านที่ไม่มีรั้วนะครับ แต่ละบ้านนี่ก็อยู่กัน โดยที่ไม่มีรั้วกั้นเลย นะฮะแต่ว่าบ้านเราถ้าทำรั้วบ้าน เราก็กลัวกลัวขโมย กลัวโจร กลัวอะไรอะไรต่ออะไร เพราะฉะนั้นทุกคืนเราก็จะเข้าคุกส่วนตัว <laughs> เพื่อไปแอบนอนอยู่ตรงนั้น นะครับ นี่เป็นรั้วบ้าน ทีนี้ถ้าเป็นรั้วสวน หรือว่าบริเวณที่เราทำการเกษตรเนี่ย พี่น้องครับ อยู่ที่ปริมาณพื้นที่ ว่ามากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าขนาดย่อมย่อม5 ไร่ 7 ไร่อะไรเนี่ยนะฮะ ก็พอจะกั้นรั้วได้ แต่สิ่งสำคัญผมขอย้ำตรงนี้ก่อนว่า เวลาท่านไปมีที่ ไอ้จะบอกว่าเราไปมีที่แต่เราไม่รู้เลยว่า ไอ้หลักโฉนดหลักเขตเราอยู่ตรงไหน ไอ้อย่างเงี้ยไม่ได้ อ้าวทีนี้บอกทำไงก็ไม่รู้อยู่แล้ว ไม่รู้ท่านต้องไปติดต่อ ที่ หน่วยงานที่ดิน นะฮะที่ดินอำเภอของท่าน นะครับ แล้วก็ไปทำเรื่องขอสอบเขต เขาก็จะส่งเจ้าหน้าที่มา วัดตามปริมาณพื้นที่ของท่าน โดยเรียกคนข้างเคียงมาดู นะมาค้นมาหาว่าโฉนดมันควรจะปัก อยู่ตรงนี้หลักมันควรจะอยู่ตรงนั้นอะไรเนี่ย ก็ว่าไป นะครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ อันนี้เขาเรียกว่าการสอบเขตพื้นที่ แต่ว่าเอาละสมมติว่าถ้าเราสอบเขตพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีหลักโฉนดปักอยู่แล้ว แต่หลักโฉนดเนี่ยมันก็เป็นเหมือนเสาหิน กลมๆ แล้วเขาฝังไว้ในดิน ใครจะมาขยับเขยื้อนเคลื่อนที่ไม่ได้ นะฮะ ไม่ว่าจะขยับยังไงพอเข้ามาวัดมาสอบมันจะต้องอยู่ตรงนั้นแน่ๆ ทีนี้ถ้าเรารู้ว่าไอ้หลักเขตเราอยู่ตรงนี้ ท่านก็ควรจะไปหา เสาปูน เสาปูนก็ควรจะใช้เสาปูนหน้า4นะครับ ขนาดสักประมาณ1เมตร แล้วก็มาฝังลงไปในดินสักครึ่งเมตร ตรงหลักโฉนดนั้น แล้วก็โผล่ขึ้นมาสักครึ่งเมตร แล้วก็ไปเอาสีแดง มาฉีดมาพ่น มาทาสีไว้บนหลักนั้นเพื่อให้เห็นชัดเจน เพราะอะไรครับ เพราะว่าการมีพื้นที่อยู่เนี่ย บางทีก็สมมติคุณมีที่นาติดกัน นะครับพรรคพวกก็ไถชะเวิกชะวากเข้ามา ในพื้นที่ของเรา อันนี้คือการกำหนดหลักเขตให้ชัดเจน ทีนี้ถ้าที่มันเยอะมาก วิธีการที่จะทำเป็นรั้วได้ บางคนก็เอา มะขาม มาหยอด นะฮะ ตามแนวเขต แล้วก็คอยหมั่นตัด นะครับ สูงประมาณสักเมตรเมตรครึ่ง ก็มะขามก็เป็นไม้เนื้อแข็งที่ทำเป็นรั้วได้ อย่างดี นี่ก็เป็นวิธีหนึ่ง นะครับ ทีนี้ บางคนก็ใช้ต้นไม้ นะครับ ซึ่ง ขึ้นเป็นแนวตรงชะลูดขึ้นไป อย่างกรณีของ ต้นยูคาลิปตัส ปลูกเป็นแนวเขต บางคนก็ใช้ ซึ่งยูคาลิปตัสปลูกเป็นแนวเขตเพื่อนบ้านไม่ค่อยชอบ เพราะว่ารากไปหากินบ้านนู้นได้ <laughs> หรือจะเป็นกรณีของต้นสน นะฮะซึ่งพอกำหนดขอบเขตพื้นที่ได้ นะครับ บางคนเขาก็บอกว่าที่เยอะๆวิธีการของเขาก็คือเขามีหลักเขตของเขาอยู่แล้ว เขาป้องกันคนไม่ให้บุกรุกเข้ามาในพื้นที่เขา เขาก็จะใช้ การขุดคูครับ การขุดคูน้ำเพื่อไม่ให้คนนั้นก้าวข้ามเข้ามาได้ นะครับ ทีนี้อันนี้คือที่กว้างขวางใหญ่โตก็ส่วนมากก็จะทำกันในลักษณะแบบนั้น แต่ว่าถ้าในกรณีที่ท่านไม่เยอะมาก5 ไร่ 7 ไร่ อย่างผมก็จะใช้ เหล็กไวเมดที่เขา ใช้ในการเทปูน แต่ผมไม่ได้มาเทปูนผมมาจับตั้ง นะครับก็คือปักหลักเสารั้ว จะหน้าไหนก็แล้วแต่หน้า3หน้า4ระยะก็ประมาณสัก3เมตร คูณ3เมตร นะหรือจะเป็นไม้หลักอะไรก็ตามแล้วก็ตั้งลวด ตั้งเหล็กไวเมตรเนี่ยขึ้นมา ปกติมันขายเป็นม้วนนะ1ม้วน25เมตร ความยาวนะความสูง2เมตร พอตั้งไปปั๊บก็เอาตัวเหล็กเนี่ยเสียบลงดิน แล้วก็เอาตัว เหล็กไวเมตรผูกกับเสารั้ว นี่อย่างนี้มันก็จะเป็นตะแกรงสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมที่ ผู้คนก็จะเข้ามาไม่ได้แล้ว นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นอย่างหมูหมากาไก่มันก็อาจจะยังรอดได้ ถ้าต้องการให้เห็นเป็นรั้วทึบ เราก็เอาตาข่ายพรางแสงหรือว่าสแลนเนี่ยนะฮะเอามา ซึ่งปกติมันสูง2 เมตรอยู่แล้วเอามาเสียบที่เหล็ก ที่ยอด และมันก็จะห้อยชายลงมา ก็จะเห็นเป็นรั้วสแลนสีดำ ยาวตลอดแนวหมดเลย อันนี้ก็เรียกว่าป้องกัน ไม่ให้หมูหมากาไก่นั้น เข้าไปได้แต่ก็อาจจะมีขุดมุดเข้าไปได้บ้างนะแต่อันนี้ถือว่าเป็นการทำรั้วที่ราคาถูกที่สุด นะครับส่วนระยะในระหว่างเสาต่อเสา3 เมตร เราอาจจะใช้ไม้ไผ่ นะหรือจะเป็น เหล็กอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่เหล็กจะแพงไปไม้ไผ่ นะมาผูกจะขวางหรือจะเสียบ เป็นแนวตั้งเพื่อให้ไม่รั้วนั้นมันไม่โอนเอ็นไปมานะทีนี้ในปัจจุบันบางคนก็อาจจะใช้ เป็นคล้ายๆเหมือนตะข่ายรั้ว ป้องกันทำคอกสัตว์นะครับอย่างนั้นก็ได้เพียงแต่ว่ามันจะอ่อนกว่าและก็ไม่แข็งแรงเท่า เหล็กไวเมด และที่สำคัญก็คือว่า มันจะมีราคาแพงกว่า เหล็กไวเมดนะครับเพราะว่าเหล็กไวเมดราคามันจะขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยผมเนี่ยเคยซื้อตั้งแต่ม้วนหนึ่ง 1,200 1,300 1,400 จนกระทั่งตอนหลังก็ลดลงมาล่าสุดเนี่ยซื้อ ก็750 บาท บางครั้งซื้อ700อยู่ดีๆพอไปซื้ออีกอ้าวเป็น800กว่าไปแล้วมันขึ้นอยู่กับราคาเหล็กในแต่ละวัน นี่ก็เป็นการทำรั้วสร้างรั้วสวนอย่างง่ายๆส่วนว่าไอ้รอบรั้วสวนเราจะปลูกอะไรเพื่อเป็นการประดับสวยงามนั้นท่านต้องติดตามฟังต่อไปนะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมาย เติบโตมา 40 ปีตามมานะมีน้องสีก็ใช้ ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใคร ใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้า เพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผม เหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก NPK และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่ง แตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร 16 8 8 พลัง 2 สูตร 16 12 8 พลัง 2 สูตร 16 20 0 และสูตร 15 15 15 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหูวัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน